สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องเรื่องเล่าข่าวเช้านี้ วันนี้มีข่าวน่าตกใจมานำเสนอครับจับตาใกล้ชิด ภูเขาไฟทรงพลังใหญ่ที่สุดในโลก เมานาโลอาปะทุครั้งแรกรอบ สามสิบแปด ปีสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ว่าสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐ ยู เอส จี เอส รายงานว่าภูเขาไฟเมานาโลอา ซึ่งเป็นภูเขาไฟทรงพลังขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความสูง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล และตั้งอยู่ที่รัฐฮาวายของสหรัฐ ปะทุอย่างหนัก เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ส่งผลให้กลุ่มควันและเถ้าถ่าน ตลอดจนลาวาพวยพุ่งออกจากปากปล่องภูเขาไฟแม้ ยู เอส จี เอส ยืนยันว่าทิศทางและความเร็วการไหลของลาวา ไม่ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อประชาชน ซึ่งอาศัยอยู่เบื้องล่าง อย่างไรก็ตาม ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากเป็นการปะทุครั้งแรกในรอบ สามสิบแปด ปี ของภูเขาไฟโมนาโลอา หรือนับตั้งแต่ช่วงระหว่างเดือน มีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่ทางการรัฐฮาวายยืนยันการจัดเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวให้แก่ประชาชน ซึ่งต้องการอพยพออกจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัยด้วย เครดิตภาพ อาร์ อี ยู ที อี อาร์ เอส เครดิตข่าว เดลินิวส์